สายแรกที่จะเล่นเลยคือสายถึกๆนะมาดูว่าสายถึกๆเนี่ยมันจะพอยืนได้และจ่าย damage แรงหรือเปล่านะส่วนอีกสายหนึ่ง เดี๋ยวจะเล่นแบบเป็นสาย damage นะ oh my god แล้วผมแม่ง up skill สายมา น้ำตาไหล โอ้โหไปเดี๋ยวตาย เฮ้ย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  แล้วก็ตอนที่ stack เต็มใช่ไหมสังเกตที่มือ เห็นปะที่มือเนี่ยจะเรืองแสงเว้ย จะเป็นสีแดงนะบ่งบอกว่าเฮ้ยข้าคุ้มข้างแล้วนะนกมาหรือว่ามันอยู่เลนว่าจำไม่ได้ตายจังหวะนี้มีตาย เออ เออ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  แม่งเอ้ยสำหรับสายที่ผมชอบเล่นนะจะเป็นสายแบบมุดดินเว้ยเพราะว่าตอนที่มุดดินเนี่ยมันไม่โดน damage ไง มันจะมาต่อยได้ละมุดดิน อ๋อเดี๋ยวนกยืนเลนอ้าวเก่งก้า ป่าฝั่งผมนี่หว่า เอาไอ้กล้ามโตไอ้กล้ามโตเฮ้ยดีนะแกได้กายร่างก่อน เอาเลยกดดันเลยกดดันเลยกดดันเลย เล่นเหมือนแจกจะแบกใครเขาได้ไหมเนี่ยตัวฉันเอ้ยผมรู้สึกป่วยๆเว้ย มันเลยแบบทำให้ผมเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มีข้อแก้ตัวแล้วหวัดดี ขอโทษทีที่มาช้าแต่ว่ามีอีเจ็คบาทอมอยู่บอกเลยจังหวะนี้แตกแน่นอน กระทืบพื้นไปมันจะ slow นะถ้าเข้ามาตีประชิด1112เงี้ยยังพอได้อยู่ เอานะ เอาอีกฝั่งหนึ่งเขาไม่เปิดวะทำไมอ่ะ เขารอเขาดูทรงแล้วบอกเลยจังหวะนี้ผิดไปหมดนะ ไม่ตายเว้ย <laughs> โอ้โหเก่งกล้าทำดีนะไม่ใช่หรอกผมรับตีนให้ไง นกมา ไล่เลย ผมต้องไล่นกอ่ะ ไม่งั้นแม่งเอ้ย ไปไหนอะ ไปไหนอะตัวเธอ สโลไปหนึ่งทีใจเย็นเดี๋ยวตาย เก่งกล้าเข้าแล้ววะรอบนี้ผมไม่รับตีนให้แล้วนะ อ้าวอยู่ในมุฟมาจังหวะนี้ปับปับ ปับ ปับ ปับเป็นไงล่ะขู่ไปเถื่อนๆนะแล้วไม่ได้ทำแต้มสักแต้มเลย มาแล้วไอ้กล้ามโต กล้ามโตกล้ามโตที่ไหนล่ะนี่มันกระต่าย ไปไหนล่ะไปไหนเรากระต่ายแล้วยังไงฮะไปไหนไปไหน เดี๋ยวนะจูเนเปอร์กำลังโดนอยู่จูเนเปอร์เรามาช่วยแล้วมีคนมากันแล้วอ่ะ เฮ้ยอะไรเนี่ยจะลงมาตัวเดียวทำไมเฮ้ย stack เต็มนะเว้ย อย่านะเว้ยอย่านะเว้ยอย่านะเว้ยกลัวนะเว้ยโอ้ my god โอ้โหไม่ทันนะ มันเป็นความผิดของวาตาชิรากะโอ้ยป้อมด้านล่างจะแตกนะฮัลโหลเข้าไปดิครับผมกลัวที่ไหนเรากลัวที่ไหนล่ะคนจริงอ่ะคนจริงคนจริง ขอบคุณนะแมมมูเพราะนายคนเดียวเลยทำให้เรารอดพ้น kill ไป5ตัวนะเฮ้ยนี่มัน sup 2เลยนี่นะเหมือนว่าตัวผมเนี่ยจะมี sup ส่วนตัวนะเนี่ยไปตรงไหนก็มีแต่คนแบบอยากจะ sup บ้าจริง เรานี่มันเนื้อหอมโอ้โหแม้แต่ทีมตรงข้ามก็ช่วยผม ไม่ให้ผมโดน skill ของนายเทลตายเป็นไงล่ะลงมาลงมา โอ้เมื่อกี้แบบขนาด stack ยังไม่เต็มนะ อยากจะทำแต้มอยู่นะ อะไรอย่าทำเพื่อเรา มาวาตานายโดนล่อซื้อ นายไม่น่ารีบเปิดอยู่ใน move เลย ไป ฮัลโหลทำไมเมื่อกี้ slow แล้วมันไม่ติด ถ้าเกิดว่าตัวไหนแบบอยู่ใน move นานๆอ่ะไม่ต้องเปิดหรอกถ้าเพื่อนจะตายก็ปล่อยเลย ถึงแม้ว่าผมจะตายผมก็ไม่โทษนะเว้ยจริงๆเก็บอยู่ใน move ไว้ใช้จังหวะสำคัญดีกว่า อยากจะเก็บกระต่ายก่อนนะเอาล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 ะแล้วกูมาเปิดตัวแทงทำบ้าอะไรวะเนี่ย มา ตายตายตาย โอ้โหเอสเบิร์นแม่ง เอสเบิร์นจะมาว่ะ อ่ะนะ เอสเบิร์นมันรอลาดอยู่แล้วอุ้ยเอสเบิร์นมันไม่รอลาดเหรอ โอ้ my god ลาดไม่ได้เนอะ จังหวะนี้เข้ากลางเท่านั้นนะ โอ้ my god ไม่รู้นะใครจะชนะแต่ว่าเอสเบิร์นอีกฝ่ายหนึ่งแม่ง โคตรจะทิ้งทีมผมว่าชนะว่ะ โอ้โหชนะไปได้ <laughs> โอ้เอสเบิร์นทำดีอ่ะ MVP ในทีมที่แพ้ สุดยอดไปเลยเอสเบิร์นเรากดไลค์ให้นายกาเวียสมันลาดไม่ค่อยได้อะทุกคนคือมันเก็บทรัพยากรเร็วแต่ว่า skill แบบ burst ตอนจบอะไม่ค่อยดีสำหรับรอบนี้ก็จัดเป็น full damage กันเลยดีกว่านะสวัสดีจูไรเปอร์ทำไมมึงต้องเลือกกูด้วยฮะ ไม่รอดเลือดน้อยเกินกูเจอคนข้างรักโลตอมไม่ยอมไปไหนเลย เอานะเดี๋ยวนะ อยู่ใน move เลย ตายเลยเขาเปิดแล้วเขาเปิดแล้วเขาเปิดแล้ว มันเปิดแล้วอ่ะมันเปิดแล้วผมก็ต้องเปิดผมก็ต้องเปิดผมก็ต้องเปิด หาไม่เจอมองไม่เห็นใครทั้งนั้น แดกคอไปดิมึงอะ ตายกูว่าตายกูว่าตาย โอ้โหไม่ไหวอันนี้คือสาย damage แล้วได้แค่2 kill เล่นเป็นสายแบบ damage แล้วก็กึ่งแท้งดีกว่าทำไป8แต้ม น้ำตาไหล คิวไปแค่2ตัว จ่าย damage 73,000เน้นถึกตีไวนิดนึงนะคือทั้งแฮปปี้นาแล้วก็พูลินเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็น sup แต่ว่าไม่บางเลยพูลินเนี่ยอยู่ใน move ทีแม่งเกาะสะเทือนแฮปปี้นาร์แม่งก็เลือดเยอะฮิวอีก อ้าวแฮปปี้นัทนี่มึงรอลัดกูเต็มที่เลยนะ <laughs> เอาคืนระวังนะระวังนะระวังนะอย่าออกไปนะหมามา ฮัลโหล แฮปปี้นัทกูจะรอดไหมนะ หนีหนีเกือบตายโอ้โอ้เกือบตายได้มาแล้วมุดดินรอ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  รอรออุ้ยเกือบตายเกือบตายโคตรเสียวเลย เป็นไง สายถึกนิดนิดพอได้อยู่ มา รวมพลังสามัคคี ปรับโอ้โห มาอ๋อ1,000ถ้าแบบมาเป็นทีมก็อาจจะแบบเป็น full damage ก็ได้ให้ทีมแบบช่วยโซนเวลาทำแต้มอะเนาะ แต่ว่าผมก็โซโล่ไง ชีวิตจริงมันไม่ได้ทำแต้มเยอะขนาดนั้นหรอก ดีนะที่ผมมาด้านล่างป่าผมเป็นวัยรุ่นโลตอมคือกาเบียเนี่ยถ้ายืนได้และเก็บ stack ครบ เท่านั้นแหละ damage มันจะมาแต่ถ้าเกิดว่าแบบเป็นสาย damage pure อ่ะมันยืนไม่ได้แล้วทีเนี้ย damage มันก็จะแบบแทบไม่เกิดขึ้นอ่ะ เพราะว่าตัวเราเนี่ยจะตายก่อนมันก็เลยไม่ได้ตีเขาไง ปรับ slow ไปปรับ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  มา แฮปปี้นะ ได้สายประมาณนี้ได้จริง คือรู้สึกแตกต่างเลยอ่ะมันไม่บางเกิน ปิกาจู โอ้โหฉันคือฉลามข้างรักโลตอม ไม่รอดหรอกตัวแทงอ่ะสู้ผมไม่ได้อยู่แล้วหรือเปล่านะ หรือเปล่านะหรือเปล่านะ หรือเปล่านะ โอ้ยโดนมันสไลด์เพิ่มเลือดเอาเพิ่มเลือดเอา ปรับปรับปรับกล้ามโตมาลองดูซิ เอ้ย จะไปไหนวะ โอ้โห ไม่โดนเลย โอ้ยโดนสตันเลยไม่น่ากดโจมตีเลยผม หนีก่อนเดี๋ยวตายปิกาจูมา โวนแท็กเคิลเปี้ยง ไอ้กามโต ดีนะกันมันได้อยู่ ถ้ามาตัวเดียวมีสิทธิ์โดนลาดสูงต้องรอเก็บ skill เวลานิดนึงมาละ เกือบโดนลาดแล้ว คือเวลาตีทรัพยากรอ่ะจะปลอดภัยก็ต่อเมื่อมีเพื่อนอ่ะคอยโซนให้ถ้าไม่มีเพื่อนโซนให้มันก็มีเปอร์เซ็นต์โดนลาดสูงเว้ย ต้นไม้ไม่ค่อยอยากเข้าไปเลย เฮ้ย โอ้โดนอยู่ในมุบ เกือบตาย อยู่ไหนกันวะมันอยู่ด้านบน อ้าวเก็บคิวได้4ตัวสุดท้ายคืออะไรกลัวโดนลาดอ่ะ ไคลิกกี้ มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว stun มันว่าโอ้เกือบ ชนะเว้ยโดนวนแฮกเคิลแน่นอนไม่โดนว่ะ ขอบใจ ชนะเรียบร้อย 100% นะ มา ไม่ไหว ฉันไม่ยอมให้แกทำแต้มหรอกหมา จงมาเป็นสกอร์ให้ฉันเพิ่มสักหนึ่งอันก็ยังดีไอ้มันหนีอ่ะ เฮ้ยด้านล่างโอ้โห ช็อกละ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  แต่คิดว่าไม่พลิก700ต่อ300นะบานะแบบ kill เยอะจัดนะ kill ไป3ตัวจ่าย damage 62,000นะพอแบบเป็นสายแบบกึ่งแทงเงี้ยเนาะ damage มันก็จะลดลงนิดนึงแต่ผมว่ามีประโยชน์กว่าคือมันไม่ตายง่ายเกินอ่ะแต่ก็แล้วแต่เนาะบางคนอาจจะมาเป็นทีมอาจจะแบบสาย damage จ๋าเลยก็ได้เจอกันใหม่คลิปหน้าหวัดดีครับผม
To achieve you gave me air, thought I had to. I'm untrue, it's not pretty, the truth hurts. And you stayed on the ground.